อา อา วิหารเหรอคะ ฉันว่าฉันเตือนไปแล้วนะคะ จู่ๆหมายความว่ายังไงครับ เปิดเผยตัวตนออกมานะ ไม่กี่วันก่อนไม่ได้รับจดหมายเรื่องมีหัวขโมยน้ำศักดิ์สิทธิ์หรอคะ หัวขโมยน้ำศักดิ์สิทธิ์หมายความว่ายังไง ดะ เดี๋ยวก่อนหลบไป ทำไมครับท่านนักบวช คนนี้สินะ ผู้รับผิดชอบน้ำศักดิ์สิทธิ์ คือว่าต้องทำยังไง คงต้องรีบมาแล้วค่ะ เพราะการให้พวกเราจับเอาไว้มันมีขีดจำกัด ที่อยู่นั้นตามที่เขียนเอาไว้ในจดหมายที่ส่งไป เข้าใจแล้วครับ จะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เดี๋ยวท่านนักบวช ไม่เชื่อผมเหรอ จะให้ไปที่ไหนครับ ท่านนักบวช แค่นี้น่าจะพอเป็นของขวัญต้อนรับได้แล้ว งั้นไปเจอกันเลยดีไหม นี่ ทำเหมือนเมื่อก่อนก็พอ แล้วฉันจะให้ค่าตอบแทนเท่าที่ต้องการ ครับครับ ผมไม่มีทางเลือกหรอก ผมมั่นใจว่าจะทำได้ <laughs> ไอ้ขยะข้างถนน ก็นะ แสดงเป็นพ่อตัวปลอมได้ดีก็พอแล้ว ยินดีต้อนรับค่ะ ท่านนักบวช คุณหนู สบายดีไหมคะ แผลดีขึ้นแล้วหรือยัง ค่ะ ได้รับการรักษาอย่างดี ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ ค่อยยังชั่วค่ะ แล้วคุณชายสบายดีไหมคะ <laughs> ค่ะ คุณชาย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็คงจะเปิดใจให้ฉัน ถ้าวันนี้ได้คลายความเข้าใจผิดกัน จะว่าไป จะคุยกันตรงนี้ไปเรื่อยๆหรอคะ ปกติแล้วน่าจะต้อนรับแขกที่ห้องรับรองนี่ อ่า ขอโทษค่ะ จะพาไปด้านในเองค่ะ ไม่คิดเลยว่าท่านนักบวชจะมาด้วยตัวเองแบบนี้ค่ะ งั้นเหรอคะ ค่ะ อย่างที่ทราบว่าเป็นเวลานานมากแล้วที่เหล่านักบวชไม่ได้มาที่นี่ แถมยังเป็นตอนที่ท่านดยุคไม่อยู่อีกด้วย คะ ท่านดยุคไม่ได้อยู่งั้นเหรอ ใช่ค่ะ ตอนนี้ท่านดยุคไม่อยู่เนื่องจากปัญหาของอาณาเขต และน่าจะไม่อยู่อีกสองสามวัน ไม่เห็นจะรู้เรื่องนั้นมาก่อนเลยค่ะ ฉันอุตส่าห์ใช้มนต์ดำที่วิหารเพื่อจะเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง แต่ชูดไม่อยู่งั้นเหรอ ค่ะ เข้าไปกันเถอะ ค่ะ ไม่สิ เข้าทางเลย ในเมื่อดยุคไม่อยู่ คงไล่เด็กคนนั้นออกไปได้ง่ายขึ้น ห้องรับรองสวยจังเลยนะคะ น่าจะดูแลเอาไว้เป็นอย่างดีเลยสินะ นักบวชคนนั้นทำเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของตระกูลดยุคเลยแฮะ ถ้าท่านดยุคเป็นพ่อของท่านเอลลี่จริงๆ ไม่น่ามีเรื่องให้นักบวชต้องเข้ามาในตระกูลดยุคนี่ นี่ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย เสียมารยาทกับท่านยูเลียผู้ล่วงลับไปแล้วสุดๆ ถ้างั้นขอเริ่มการตรวจสอบเลยแล้วกันนะคะ ขอแขนหน่อยค่ะ เพราะต้องใช้เลือด อ่า โอ้ คุณหนูไม่ต้องกลัวมากไปนะคะ พระเจ้าจะคอยปกป้องคุณหนูอยู่ค่ะ คือว่า ท่านนักบวช พอดีว่าฉันกังวล ช่วยกอดฉันสักครั้งได้ไหมคะ แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันใจเย็นลงแล้ว ถ้างั้นมาเริ่มการตรวจสอบเลยไหมคะ ค่ะ ทีนี้ถึงตาของซิสเตอร์แล้วค่ะ หากมีสีแดงแบบเดียวกันกับท่านนี้หมายความว่าเป็นพ่อลูกกันค่ะ ยื่นแขนออกมาค่ะ <laughs> ฉันเอาเลือดของเด็กคนนั้นที่ได้มาจากครั้งก่อน ใส่ในน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกทำขึ้นเอาไว้ล่วงหน้า มือเปื้อนเลือดหมดแล้วค่ะ เพราะงั้นต่อให้ใส่เลือดอะไรลงไป ก็จะออกมาเป็นสีเดียวกัน ทำไงดีล่ะ จะหลุดยิ้มออกมาแล้ว จะเจ็บนิดหน่อยนะคะ อะ โอ๊ย ทำอะไรกันคะ ค่ะ ขอโทษค่ะ มันเจ็บ ฉันเลยเผลอไปโดน รู้ไหมว่าฉันพยายามมากแค่ไหนกว่าจะได้มันมาน่ะค่ะ เพราะแบบนี้พวกเด็กถึงได้หน้าดำ <coughs> ขอโทษค่ะ ฉันแอบร้อนใจไปหน่อย เพราะเป็นของหายาก ในเมื่อวันนี้ทำไม่ได้แล้ว ครั้งหน้าแต่ว่าท่านนักบวช
ต้อง
จำเรื่องที่สัญญากับฉันก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ หมายถึงน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่จะให้ท่านดยุคเหรอคะ ฉันพยายามแล้ว แต่วันนี้มันยากเกินไปที่จะนำมาสองอันนะคะ คะ แต่ว่ามีอีกหนึ่งอันนี่คะ อยู่ในเสื้อคลุม รู้ได้ยังไง ตั้งใจไม่พูดออกมาเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าก่อนหน้านี้มิได้กอด แต่เป็นการตรวจสอบอ้อมอกเหรอ เธอ เธอ รู้ไหมคะ คุณคนดี ฉันไม่เคยบอกว่าอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ตระกูลชูตเลยค่ะ แต่กลับมาหาฉันถึงที่นี่จนได้นะคะ รู้ได้ยังไงเหรอคะ
หากมาลองคิดดู มันแปลกตั้งแต่แรกแล้ว นอกจากจะมีเรื่องบังเอิญตรงกันหลายอย่าง แต่สิ่งที่เป็นตัวชี้ขาด คือการที่เดเมียนได้กลิ่นเหม็น ทำไมถึงมีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากตัวของนักบวชผู้เป็นคนจิตใจดี คำตอบแสนง่ายดาย คะ คือว่า คนคนนี้ไม่ใช่นักบวช อะ ฉันเผลอคลำหาของในเสื้อโดยไม่รู้ตัว น้ำศักดิ์สิทธิ์ของจริงสำหรับรักษาดยุค จะหันหลังกลับไปก็ไม่ได้ด้วย ทำยังไงดี ฉันต้องทำยังไง ท่านฟรานคงต้องออกมาข้างนอกหน่อยแล้วครับ มีอะไร มีนักบวชหลายท่านมาหาครับ นักบวชคนอื่น ว่าไงนะ พาเข้ามา ขอโทษครับ ที่มาหากะทันหัน โดยไม่ได้ติดต่อมาก่อนจริงๆนะครับ เรารีบมาเพราะได้รับแจ้งว่ามีนักบวชขโมยน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ ขออนุญาตตรวจสอบน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนได้ไหมครับ เชิญครับ นักบวชช่วยเอาสิ่งที่อยู่ด้านในเสื้อออกมาด้วยครับ ไม่นะ ถ้าโดนจับได้ว่าขโมยน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วก็ ไม่จบแค่โดนไล่ออกไปแน่ อึก ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น ฉันก็แค่ ทั้งหมดเป็นเพราะนางนี่ กว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ได้ แก แกรู้ทุกอย่าง แล้วเป็นคนเรียกมาใช่ไหม นางสารเลว ทะท่านนักบวช ฮ่า ฮ่าฮ่า มันผิดพลาดไปหมด ในเมื่อไม่สามารถเจอชูดได้ ฉันจะฆ่าทุกคนให้ตาย ท่านเอลลี่ ทท่านนักบวช ช่วยด้วยค่ะ จะจู่ๆใช้มนต์ดำงั้นเหรอ ททำยังไงดีล่ะ เพราะนางนั่นเป็นเจ้าของคนใหม่งั้นเหรอ แต่ในเมื่อทุกอย่างจบแล้ว การมีอยู่ของแกก็ไร้ประโยชน์ <laughs> ตายซะ เดเมียน ทะ ท่านดยุค นี่มันเรื่องวุ่นวายอะไรกัน ชุด ทำไมคุณ ฉัน ฉันก็แค่ อึก ชะชุด เป็นไปไม่ได้ ทำไมชุดถึงทำแบบนี้กับฉัน ไม่นะ ไม่ใช่แบบนี้ ท่านดยุค มีสิ่งนี้ออกมาจากเสื้อคลุมของเธอครับ นะ นี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หายไปครับ งี้นี่เอง แก ไหนลองอธิบายมาสิ ว่าจะทำอะไรกับลูกๆของฉัน คะ ครับ เด็กผู้หญิงคนนั้นคือลูกสาวของผมครับ ลูกสาว น่าขำชะมัด อย่างน้อยถ้าเป็นพ่อจริงๆแล้วก็ ควรที่จะปกป้องลูกสาวของตัวเองก่อนไม่ใช่หรอ แถมยังอยู่ต่อหน้าดยุคชูเสียสติ พูดสนุกกับการฆ่าด้วยสิ เอลลี่ คะ ท่านดยุค เธอว่าเขาเหมือนพ่อแท้ๆของเธอไหม ฉันถามว่าอยากตามเขาไปหรือเปล่า ความจริงแล้ว ฉันอยากอยู่ที่นี่ ต่อให้บอกว่าเขาเป็นพ่อของฉัน แต่ฉันเลือกแบบนั้นได้จริงหรอ ฉันมีสิทธิ์หรอ เธอเลือกได้ เธออยู่ที่นี่ต่อได้ ถ้าอยากอยู่ เพราะครอบครัวไม่ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยสายเลือดเพียงอย่างเดียว ฉันทำแบบนั้นได้หรอคะ ฉันเป็นลูกสาวหัวขโมย และถ้าได้รู้ต้นกำเนิดของฉัน ทุกคนจะเกลียดฉันค่ะ ท่านเอลลี่ เพราะงั้น แม้แต่ฉันยังไม่ต้องการตัวของฉันเองเลยค่ะ ฉันที่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ มีสิทธิ์เลือกด้วยหรอคะ มี เพราะเอลลี่ ไม่ใช่คนไร้ค่ายังไงล่ะ ในเมื่อโดนแย่งบทพูดไปแล้ว ฉันคงต้องทำงานของผู้ใหญ่แล้วล่ะ วะเวทมนต์ ถ้าจะโกหก อย่างน้อยก็ช่วยซ่อนกลิ่นหน่อยสิ พะ ผมไม่รู้อะไรครับ ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนสั่งทุกอย่าง พูดอะไรของแก ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย จริงเหรอ ฟอร์เกล ละรู้ชื่อตระกูลของฉันได้ยังไง ต่อให้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ปนเปื้อน แต่ก็พอมีพลังชำระล้างสินะ ฉันสามารถอธิบายทุกอย่างได้นะคะ ท่านดยุค ถ้าช่วยรับฟังสักครั้งว่าฉันเป็นใคร พาตัวเธอไป ท่านดยุค แค่ครั้งเดียว ขอโอกาสสักครั้งนะคะ ได้โปรด ในที่สุดก็จบแล้ว ขอบคุณที่ปลอบใจฉันนะ เดเมียน ฉันสบายใจขึ้นเพราะนายเลย ค่อยยังชั่ว เอลลี่ คะ ท่านดยุค จะว่าไปดยุคบอกว่าให้อยู่เงียบๆนี่ จะโดนดุเพราะก่อเรื่องหรือเปล่านะ ฉันบอกชัดแล้วไม่ใช่หรอว่าห้ามบาดเจ็บ แต่กลับมาบาดเจ็บแบบนี้ บาดแผลแค่นิดเดียว เกินกว่าจะบอกว่าบาดเจ็บด้วยซ้ำ แต่ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ เหมือนกับการที่ฉันบาดเจ็บสำคัญกว่าสถานการณ์ตอนนี้ ท่านดยุค เพราะแบบนี้หรือเปล่า ฉันถึงรู้สึกหายกังวล ฉันอยากพักค่ะ ฉันเหนื่อยนิด เอลลี่ เหมือนเป็นบาดแผลในจิตใจชนิดหนึ่งครับ แผลในจิตใจ เป็นเรื่องยากที่จะวินิจฉัยให้แน่ชัด เพราะไม่ได้พูดคุยกับท่านเอลลี่ แต่ดูเหมือนว่าจะได้เจอกับสถานการณ์แบบนี้บ่อยครั้งตั้งแต่เมื่อก่อนครับ น่าจะเกินขีดจำกัดแล้วครับ ผมจะให้ดูสิ่งที่จำเป็นเองครับ โลกความจริงมันน่ากลัวกว่าฝันร้ายซะอีก ทุกครั้งที่เป็นแบบนั้น เอลลี่ทำสีหน้าแบบไหนอยู่นะ เฮ้อ โง่จริงๆ เด็กคนนั้นอดทนเก็บเงียบเอาไว้มาตลอด โดยที่ฉันไม่รู้ วะไว้ชีวิต เป็นผู้ใหญ่แต่ทำให้เด็กพูดออกมาแบบนั้น โทษที มัวแต่คิดเรื่องอื่นอยู่นะ เมื่อกี้ว่าไงนะ วะไว้ชีวิตพะ แค ไม่ค่อยได้ยินเลย พวกนาย ฟังคำพูดเขารู้เรื่องไหม ถ้าไม่พูด ฉันคงต้องจัดการตามลำดับอย่างไม่มีทางเลือก ปะ เป็นความผิดของพวกเราเองครับ ผู้รับผิดชอบน้ำศักดิ์สิทธิ์ประมาทในการดูแลน้ำศักดิ์สิทธิ์ เลยทำให้ไม่รู้ว่ามีคนขโมยครับ ทางวิหารเองก็รู้สึกถึงความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงต่อเรื่องนี้ หากมีสิ่งที่ต้องการจากพวกเรา พวกเรายินดีที่จะรับฟังทุกอย่างครับ ทุกอย่างเหรอ เร็วๆนี้ ฉันจะส่งใบอนุญาตรับบุตรบุญธรรมไปที่วิหาร ด้วยชื่อชูดและอมันทาอย่างละหนึ่งใบ พวกนายประทับตารับรองให้เฉยๆก็พอ และอีกไม่นานจะส่งทะเบียนสมรสมาด้วยเช่นกัน รู้ไว้ด้วย ต่อให้รับเลี้ยงไป แต่การแต่งงานคืออะไรอีก แต่เรื่องการแต่งงานน่าจะต้องมีการพูดคุยกับคนในราชวงศ์ด้วยนี่ จะไม่เป็นไรหรอ น่าจะเป็น แต่ถ้าปฏิเสธไปคงได้ตายที่นี่ ถ้างั้นจะทำตามที่ท่านดยุคต้องการครับ พูดรู้เรื่องดีนี่ วะเวทมนต์แห่งพันธสัญญา ฮึ รู้ดีนี่ ได้ยินว่าถ้าพวกนักบวชผิดสัญญาต่อเวทมนต์นี้จะตายใช่ไหม งั้นถือว่าเราพูดคุยกันจบแล้ว อึก ค่ะ ขอบคุณครับ ที่นี่คือสนามหญ้า ฉันว่าฉันอยู่ที่ปราสาทดยุคนะ ความฝันเหรอ พระจันทร์ใหญ่มากเลย จับมัน ให้หลุดมือไปไม่ได้เด็ดขาด ฆ่าก็ไม่ได้ ต้องจับเป็น สัตว์ปีศาจ เกิดอะไรขึ้น ถึงโดนไล่แบบนั้น อ๊ะ เห็นฉันเหรอ ว่าแต่ ทำไมสัตว์ปีศาจตัวนั้นถึงได้รู้สึกสมจริงมากๆเลยล่ะ อ๊ะ นี่มัน